ไปไปไปอ่ะเดินไปไปฮัลโหล
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อะไรนะ เออเอออ๋อไม่มีอะไรเขาบอกไม่มีอะไรอ่ะไปไหนได้ได้
บ๊ายบายดิ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
บ๊ายบาย
เห็นไหมไม่มีอะไร
เออ
จะถืออะไรอยู่
นี่ไงกิจมาดูนี่วิวัฒนาการ
บ๊ายบาย
อะไรนะ
ไม่ดอก
ไปได้ยังไปได้แล้วอ่ะไปได้แล้ว
โอเค
นี่ไงกิจนี่นี่นี่ นี่วิวัฒนาการอ่ะไม่เอาอ่ะไม่เอาไปดูตัวอื่น
บอกมันไปแล้วนะ
นี่เขาวาดรูปไว้
ไปแล้วนะบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายบ๊ายบายไปแล้วนะ
นี่เขาเขียนไง เขาเขียนบางสิ่งบางอย่าง มนุษย์ถ้ำไง เนี่ยเขาเรียกมนุษย์ถ้ำมนุษย์ถ้ำเขาทำการบันทึก บันทึกข้อมูล บันทึกข้อมูลว้าว